สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีเด็ดเบอร์แปดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเชลซีเป็นเวลาตีสองตรงครับ ฟอร์มมาดีทั้งคู่ครับต้องบอกเลยครับว่าตัดสินใจยากมากๆสำหรับ สอง ทีมนี้ แต่ทีเด็ดเบอร์แปดวันนี้ต้องขอมองไปที่สิงห์บลูหรือเชลซีครับเนื่องจากว่าอาวุธและโค้ชใหม่ศักยภาพเชลซีเนี่ยของหนักกว่าครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะมาแรงเหมือนกันแต่เทียบความมาแรงแล้วเชลซีนี่ยังดูน่ารุ้นมากกว่าครับ วันนี้ไม่ได้ดูหลายคู่มากนะครับผมเพราะว่ามองแล้วคู่นี้เข้าตามากกว่า วันนี้เชลซีไปเยือนเรอัลมาดริดเนี่ยผมมั่นใจว่าสิงห์บลูคำรามเนี่ยจะต้อง ต้านได้แน่นอนครับหรือไม่ก็ยิงซ้ำเข้าเพิ่มยิงซ้ำเพิ่มเข้าไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ แอท ที อี อี เอ็น โอ แปด ได้เลยนะครับ